ถึงแล้วนะคะส่วนที่แคบที่สุดในประเทศไทยนะคะสูงมากพี่พี่ เอฟ ซี นู่น โห เห็นวิวแบบสวยมากอุ้ยตื่นเต้นข้างหน้าเราเป็นทะเลแล้วนะคะนู่นเลยวิ่งลงเขากัน แบกไม่อยู่คุณ สวัสดีค่ะมาพบกับอีฟนะคะ IFFY JEANS นะคะวันนี้นะคะอีฟมาที่จังหวัดตราดนะคะตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอคลองใหญ่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อีฟจะพาพี่ๆไปจุดที่แบบว่าแคบที่สุดแต่เราเข้าโรงแรมก่อนนะคะอีฟจองโรงแรมเป็นโรงแรมคลองใหญ่เซ็นเตอร์นะคะคืนละเจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินก่อนแล้วก็เอากระเป๋าขึ้นไปไว้แล้วก็เดี๋ยวไปทานข้าวกันนะคะเดี๋ยวไปถามเขาก่อนว่าจะมีที่ทานข้าวอร่อยๆไหมโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงฝากพี่ เอฟ ซี ไลค์แชร์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะไปกันค่ะ bye แถวนี้มีร้านอาหารไหมคะน้องมีแผนที่ให้ด้วยนะคะดีแบบดีมากนะคะอิฟมาครั้งแรกแบบตกใจมากนะคะไม่เคยมาเลยนะจังหวัดตราดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาข้ามด่านที่นี่เนาะเดี๋ยวจะไปเกาะกงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาพี่ๆทัวร์ที่นี่ก่อนเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปร้านอาหารกันเดี๋ยวเช็คอินให้เรียบร้อยก่อนเนาะ ห้องเราสี่ศูนย์ห้านะคะ ว้าวสวยมากเอ๊ะ ว้าวโอ้ห้องแบบใหญ่มากนะคะเดี๋ยวเอาคีย์การ์ดด้วยกัน โอเค โอ้คืนละเจ็ดร้อยทุกคนแบบใหญ่มากดูมีซิงค์เข้ามาก็จะมีซิงค์เลยมุมด้านนี้มีซิงค์มีตู้เย็นนะคะ แล้วก็ตู้ใหญ่มากเราต้องเปิดตู้ดูก่อน <laughs> นี่เลยอ่ะว้าว ก็มีห้องน้ำ ชมซิห้องน้ำโอ้สวยมาก กว้างใหญ่โหน่าอยู่เลยนะคะ เตียงก็เป็นเตียง king size เลยค่ะ ก็มีทีวีมีโต๊ะ มีโต๊ะทำงานให้เราด้วยนะคะ แล้วก็มีวิวข้างล่าง คุ้มมากเลยค่ะเจ็ดร้อยดู ว้าวอยู่ข้างธนาคารกรุงไทย โอเค เตียง ดีมาก โหเตียงก็นุ่มใช้ได้นะคะโอเค เดี๋ยวเราเท่านี้นะเดี๋ยวเราไปทานค่ะ มีแบบว่าอุปกรณ์อาบน้ำให้เราแบบครบเลยนะคะดู คืนนี้เราจะอาบน้ำแล้วก็นอนนะคะปุ้ม ที่นี่นะคะมีตู้อัตโนมัติบริการเราด้วยนะคะที่โรงแรมคลองใหญ่เซ็นเตอร์นะคือแบบว่าเวลาหิวนี่คือแวะมาได้เลยเนาะหยอดหยอดหยอดได้เลยนะคะ ไม่ได้มีแค่ข้างนอกนะข้างในก็มีนะคะนู่นแล้วก็มีเบียร์เย็นๆด้วยครบเลยโอเคไปเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันปะ ตอนนี้นะคะอิฟอยู่กลางเมืองคลองใหญ่เลยนะคะที่จังหวัดตราดนะเดี๋ยวจะพาพี่ๆ เอฟ ซี เดินไปที่ตลาดสดที่ อำเภอนี้นะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปกินไปทานสตรีทฟู้ดกันนะคะ ไม่มีอะไรเลยคือแบบไม่มีผู้คนเลยอิฟงงมากทุกคนมันเป็นอำเภอที่ติดชายแดนนะคะอีกยี่สิบกิโลก็ถึงชายแดนกัมพูชานะคะโอเคเนาะไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกัน เจออาหารตามสั่งแล้วทุกคนเดี๋ยวเรากินอาหารตามสั่งนะคะเดี๋ยวดูก่อนเอาอะไรบ้างตากล้องจะกินอะไรต้มยำไหมลองต้มยำไหมเราต้มยำถ้วยเท่าไหร่คะ
ต้มยำนะครับ
ค่ะต้มยำถ้วยเท่าไหร่คะ
ไม่ได้เตรียมเครื่องไว้อะครับ
อ๋อไม่มีเหรอคะวันนี้
ยำเป็นยำอะครับ
ตรงนี้นะคะเป็นตลาดสดนะเป็นแบบว่าสตรีทฟู้ดยามค่ำคืนนะคะก็จะมีร้านอาหารนะถ้าใครมาอำเภอเนี้ยให้มาตรงนี้เลยนะคะก็คือจะเข้าซอยที่ว่าไปไปอะไรนะไปริมริมอะไรริมริมท่าเรือทางนี้นะคะก็เข้ามาเนาะก็จะเป็นตลาดมีของเยอะเลยนะคะไม่อดแน่นอนนะคะแวะมาแวะมาโอเคเดี๋ยวเรารออาหารก่อนอีได้กะเพราไปกะเพราสองจานนะคะแล้วก็ยำเนาะเดี๋ยวรอนั่ง เป็นตลาดสดตอนเช้านะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนาะอีจะพามาเดินตอนเช้าถ้าถ้าไม่ได้มาก็เดี๋ยวเราก็ไปไปต่อเนาะทุกคนเดี๋ยวเดินเนี่ยร้านนี้ของหวาน ตลาดสดเทศบาลคลองใหญ่นะคะเทศบาลตำบลคลองใหญ่เนาะตรงนี้นะคะเป็นตลาดเช้านะคะน่าจะตอนเช้าๆนะคะตีสองเดี๋ยวเรามาไหมตีสอง <laughs> ไม่ได้มานะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราเดินเดินชม มาแล้วค่ะยำปลาหมึกยำมาม่าปลาหมึกนะคะนี่โอ้โหน่าอร่อยมากแบบมาเป็นตัวตัว โอ้สดๆริมทะเล <laughs> ค่ะเดี๋ยวอิฟชิมก่อนนะเดี๋ยวขอชิมก่อน อืม อืมอร่อยเปรี้ยว กลมกล่อมมากนะคะแล้วก็กะเพราหมูนะคะอันนี้กะเพราหมูสับไข่ดาว ขอชิมก่อนนะ อืม กินข้าวด้วยกันค่ะ พี่ พี เอฟ ซี นะคะอร่อยมากนะคะมา ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะมาซื้อของหวานก่อนนะคะปิดแล้วนะตอนนี้สามทุ่มแล้วอ่าใช่ไหม สามทุ่มพอดีเลยปิดสามทุ่มใช่ไหมคะ
อยู่ประมาณนี้ฮะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ก็ประมาณนี้มันหมดคนแล้วอ่ะก็
อะไรนะ ได้น้ำเก๊กฮวยกับน้ำลำไยนะคะทุกคนเบอร์มากวันนี้นะคะ ต้องแบบขับรถแบบว่าไกลมากนะคะนั่งรถมาเก๊กฮวยกับลำไยค่ะ
เก๊กฮวย เจี๊ยบมะตูมลำไย
เอาเก๊กฮวยกับลำไยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เกี๊ยวปลานะคะทุกคนอยู่หน้าเซเว่นนะคะห้าสิบบาทค่ะขึ้นค่ะไปเดี๋ยวเรากลับที่พักกันนะคะของกินเต็มไม้เต็มมือนะคะขนมปังไส้กรอกเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวเอาตังค์ก่อนค่ะ เหมาทุกร้านนะคะเพราะว่ามีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดร้านประมาณนี้แปดเก้าร้าน <laughs> สักครู่นะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับอีฟค่ะอีฟฟี่ยีนสวัสดียามเช้าที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะคะวันนี้อีฟจะพาพี่ๆไปดูส่วนที่แคบที่สุดจุดที่แคบที่สุดในประเทศไทยนะคะก็คืออยู่ที่จังหวัดตราดนะคะก็คือก่อนที่จะข้ามด่านกัมพูชาเนาะเดี๋ยวไปชมกันนะคะโอเคค่ะยามเช้าก็จะมีวิวแบบว่าภูเขานะคะมากลางคืนไม่เห็นอะไรเลยโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเช็คเอาท์กันแล้วก็เดินทางต่อค่ะป่ะ ถึงแล้วนะคะส่วนที่แคบที่สุดในประเทศไทยนะคะก็คืออยู่ที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะคะตรงนี้ก็จะมีแนวเขาบรรทัดนะคะเป็นแนวเขตกั้นเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะแล้วก็จะมีทะเลทางนู้นนะคะทะเลอ่าวไทยนะทางนู้นเลยก็คือจากภูเขาไปถึงตรงนู้นประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตรนะคะคือแบบไม่ถึงครึ่งกิโลอ่ะทุกคนแบบตื่นเต้นมากคือเรายืนอยู่ที่จุดที่แคบที่สุดนะคะตอนนี้นะคะโอ้โหตื่นเต้นมากๆเลยนะคะพาพี่ๆมาชมแล้วมาถึงแล้วนะคะโอเค เดี๋ยวจริงหรือเปล่าแต่เขาเขียนอยู่นะสวนที่แคบที่สุดในประเทศไทยเดี๋ยวเราลองไปถามพี่ๆคนในพื้นที่เนาะว่าจริงไหมตรงนี้เราเดินได้ไหมเดี๋ยวอีจะพาเดินนะคะโอเคเนาะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะตรงนี้คือสวนที่แคบที่สุดใช่ไหมคะหนูเดินได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
เราต้องเดินยังไงเหรอคะ ถึงจะ
จะเดินอ้อมเที่ยวหรือยังไงคะ
เดินเดินขึ้นไปบนนู้นก็ได้
เดินขึ้นข้างบนเดินอย่างนี้
เดินแล้วก็ลง
แล้วก็เดินลงใช่ไหมคะ
เดินเที่ยวได้
อ๋อก็คือเดินเดินขึ้นข้างบนแล้วก็เดินลงนะคะอ๋อถามแม่ๆนะคะคนพื้นที่
บันไดขึ้น
อ๋อค่ะ
บันไดบันไดขึ้นไว้ข้างบน
ขึ้น ขึ้นไปถึงตัว
ตัวหนังสือนู่นน่ะ
โน่นนะตัวหนังสือเอภาษาอังกฤษข้างบนน่ะ
อ๋อค่ะก็คือตรงนั้นฝั่งนั้นก็คือเป็นกัมพูชา
ฝั่งเขา
ฝั่งเขาทางนู้นใช่ไหมคะอ๋อค่ะก็คือฝั่งนู้นเป็นกัมพูชาเหมือนอีฟบอกอันนี้ถามแม่ๆนะคะที่อยู่ในพื้นที่เนาะแม่เป็นคนแถวนี้ใช่ไหมคะ
นี่นี่บ้าน
อ๋ออยู่ตรงนี้เลย
เนี่ยลงไปทางนี้ก็ เป็นชุมชน
เดินขับรถลงไปได้นะคะอ๋อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาขับรถลงไปดูเนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ อีฟจะพาเดินขึ้นไปข้างบนสุดนะคะเพื่อที่จะมองแบบว่าส่วนที่แคบที่สุดในประเทศไทยเราเนาะว่ามันจะแบบสวยงามขนาดไหนนะคะเดี๋ยวพาเดินขึ้นไปบนเขาตรงนู้นนะคะ <laughs> กำลังจะบอกพี่ๆว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเลยมีเราอยู่สองคนนะคะเมื่อกี้ที่ถามก็เป็นแม่ๆคนในพื้นที่ <laughs> อันนี้เรามาคนแรกเลยนะคะเนี่ยวันนี้ เดี๋ยวเราเดินขึ้นเราต้องเดินผ่านต้นไม้ น่ากลัว ปวดขาปวดขามาก โอ้ สูงมากพี่พี่ เอฟ ซี นู่นยังไม่ถึงเลยปะ ต้องวิ่ง โห พี่พี่ เอฟ ซี มองเห็นทะเลแล้ว สวยมากนะคะ ว้าว โหฝั่งนู้นก็คือจะเป็นเกาะกูดนะคะตรงนี้ก็จะเป็นทะเลอ่าวไทยเนาะ เราขึ้นมา บนเขาแล้วนะคะ มา ขึ้นมาตรงนี้เลยเรา ตรงนี้เป็นจุดชมวิวเป็นจุดถ่ายรูป เขาบอกว่าจากระยะข้างบนไปถึงตรงทะเลตรงนู้นก็คือแผ่นดินนะคะสี่ร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นคือเป็นส่วนที่แคบที่สุดเลยนะคะในประเทศไทยครั้งแรกที่อีฟได้มานะคะดีใจมากพี่พี เอฟ ซี ไม่คิดว่าจะได้มานะคะถ้าไม่มี YouTube ถ้าไม่มี พี เอฟ ซี ก็ไม่มีวันนี้นะคะขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามอีฟได้เลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปให้มันสุดปะ ขึ้นทางไหน เราต้องขึ้นทางไหนเหรอ นี่ใช่ไหม จุดนี้นะคะถ่ายแล้วเห็นวิวแบบสวยมากพี่ เอฟ ซี มาถ่ายตามอีฟนะคะตรงนี้แบบสวยมากเลยสุดยอดสุดยอดเช็คอินได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปให้มันสุดปะ ปึ๊บ นี่ข้างหลังเราก็คือภูเขาอันนี้น่าจะ น่าจะแบ่งครึ่งเนาะอีว่าแบ่งแนวเขตคล้ายๆกับเทือกเขาพนมดงรักแต่อันนี้เป็นเทือกเขาบรรทัดนะคะที่แบ่งเขตไทยกับกัมพูชานะคะส่วนข้างหน้าเราก็จะเป็นทะเลอ่าวไทยนะคะอยู่ที่จังหวัดตราดนะคะเกาะตรงนู้นจะเป็นเกาะกูดนะคะทุกคนโอ้ คุ้มแล้ว จากจุดนี้ไปถึงตรงขอบทะเลตรงนั้นนะคะตรงชายทะเล สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นแคบมากนะคะคือมองเห็นเลยนะคะคุ้มคุ้มคุ้มรอบนี้นะคะฝากพี่ เอฟ ซี นะคะกดไลค์กดแชร์เนาะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะคะเดินลงยังไงคราวนี้ให้ไม่เหนื่อยนะคะกลิ้งลงไหมเรา มันสามารถแบบขับรถขึ้นมาได้ ตรงนี้แต่ว่า อีฟแบบว่า <laughs> ไม่อยากเสี่ยงขึ้นมาก็เลยไม่ขึ้นก็เลยเดินขึ้นมานะคะโอเคค่ะไปเดี๋ยวเราไปละอ่ะ เอฟ ซี ได้มาจุดที่แคบที่สุดในประเทศไทยแล้วเราต้องเอาให้คุ้มค่ะเราจะต้องพาพี่พี่ เอฟ ซี วิ่งลงนะคะนู่นเลยวิ่งลงเขากันไป วิ่งค่ะ ไป กิ่งลงไปเนี่ยเบรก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 ไม่อยู่เบรกไม่อยู่คุณ โอ้ แต่คน เราจะถลายลงเนี่ยเราไม่ต้องใช้แรงเลยนะพี่ เอฟ ซี คือแบบว่ามัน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 ลงไปเองนะคะตอนนี้ โอ้ คุ้มแล้ว อย่าทำตามนะคะเดี๋ยวฟันจะเฉาะพื้นนะพี่ เอฟ ซี นะคือมันเป็นเนินลงนะคะ อิฟมาถึงจุดที่แคบที่สุดของประเทศไทยแล้วอิฟต้องพาพี่ๆเดินให้สุดนะคะจากภูเขาเราจะเดินลงไปทะเลกันนะคะมาแล้วไปเอา ถ้าเราวิ่งไปเนี่ยมันจะเร็วกว่าไหม วิ่งกันไหมพี่ เอฟ ซี มาวิ่ง แถวนี้ก็จะเป็นชุมชนบ้านคลองนานะคะที่อยู่ข้างๆแถวนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นแต่ว่าอีฟเห็นอะไรตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวจะพาพี่ เอฟ ซี มาดู มันคือต้นโกงกางปะ อีฟไม่เคยเห็น เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นี่ทุกคนใช่ไหมตากล้องตากล้องเคยเห็นไหม พี เอฟ ซี คอมเมนต์มาใช่ต้นโกงกางไหมคะที่มันจะอยู่ในน้ำก่อยนะคะอันนี้น่าจะเป็นน้ำก่อยเนาะตรงนี้เป็นบ้านคลองนาก็จะมีคลองน้ำจืดแบบนี้ก็ไหลลงไปทะเล
เป็นป่าชายเลนเลย
นะคะ เนื้อมีป่าชายเลนนะคะนี่คือป่าชายเลนอ่ะไปเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้น เดี๋ยวเราจะหาทานข้าวแถวนี้นะคะเดี๋ยวไปดูว่ามีร้านอาหารไหม ใกล้ถึงแล้วค่ะพี่พี เอฟ ซี เดินอีกอึดใจเดียวก็ถึงแล้วนะคะเกือบไม่ได้พาพี่ เอฟ ซี มาตรงนี้นะคะอันนี้คือแบบพามาชมเลยอะอุ้ยตื่นเต้นข้างหน้าเราเป็นทะเลแล้วนะคะ ว้าว ทะเลนี้ก็คือจะยาวไปถึงกัมพูชานะคะทางโน้นเนาะวันนี้จะติดชายแดนกัมพูชานะวันนี้คุ้มเลยเราจะมาที่แคบที่สุดแล้วก็เราจะข้ามแดนที่ ด่านอา บ้านหาดเล็กนะคะที่จังหวัดตราดนี่แหละ ถึงแล้วสุดเขตแผ่นดินส่วนที่แคบที่สุดในประเทศไทยนะคะ ว้าว โอ้ แถวนี้จะเป็นแบบชุมชนแบบริมทะเลทุกคนอิมเพิ่งมาแบบครั้งแรกแบบตื่นเต้นดูบ้านก็จะอยู่แบบริมทะเลเลยนะคะอันนี้ติดชายหาดเลย โอ้สวยมากตื่นเต้นตื่นเต้นพี่พี เอฟ ซี ว้าว โอ้ โอ้ สวยมากค่ะ ตรงนี้คือจุดที่แคบที่สุดเลยนะคะ ที่เราเดินลงมาก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ถึงทะเลเลยนะคะ เป็นส่วนแผ่นดินที่แคบที่สุดนะคะ โอ้ อันนี้คือทะเลอ่าวไทยเนาะ ว้าว สุดยอดเลยค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเห็นทะเลทีไรก็คือชื่นใจทุกทีเลยนะคะ ว้าว โอ้ย เรามาถึงน้ำทะเลแล้วพี่ เอฟ ซี แบบว่าโอ้ อุ้ยแบบน้ำก็ใสนะ ก็ถือว่าใส ทรายก็สะอาด ดูว้าว ตามอีฟมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะอู้ ดูได้เหยียบน้ำแล้ว คิดถึงน้องเอวาเลยค่ะพี่ เอฟ ซี โอเคเนาะยังไงฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะคะโหบรรยากาศแบบนี้เหมาะกับพี่ เอฟ ซี เลยนะคะ แบบว่าสุดยอดเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปหาทานข้าวเดี๋ยวไปถามชาวบ้านว่ามีร้านอาหารไหมตรงนี้นะคะไป พี่พี่ เอฟ ซี ที่นี่เปลือกหอยเยอะมากดูนะคะเปลือกหอยอะไรบ้างพี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาแบบเยอะดูแบบน่ารักน่ารักน้องเอวาชอบเลยอ่ะ โอ้ <laughs> สุดยอดเลยนะคะเอาไปฝากน้องเอวา สองตัวนี่ ไป <laughs> อ๋อเขากำลังจะไปไหนไม่รู้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปถามข้างในนี่จะเป็นบ้านแบบริมทะเล แบบสวยมากแบบเท่มากเลย โทษนะคะมีร้านอาหารไหมคะแถวนี้เนี่ยร้านตรงนี้
ขายส้มตำ
ยังไม่เปิดใช่ไหมคะโอ้ค่ะ ค่ะเดินชมได้ไหมคะพี่ตรงนี้ เออขอบคุณค่ะนี่ค่ะ
ไปเลยไม่กัดไม่กัดไปเลย
ตรงนี้จะเป็นชุมชนแบบริมทะเลนะคะพี่พี เอฟ ซี ครั้งแรกนะที่อีฟแบบเดินมาสัมผัสแบบว่าเป็นบ้านแบบว่าสูงๆแบบติดกับริมทะเลแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะพาเดินชมเนาะคือแบบบรรยากาศดีมากนะคะแบบสวยมากนะโอ้ บ้านเขาก็จะเป็นหลังๆๆๆคืออาชีพหลักก็น่าจะทำประมงนะคะแถวนี้ เมื่อกี้ถามร้านอาหารร้านอาหารยังไม่เปิดนะคะเปิดสิบโมงเรามาเร็วเดี๋ยวพาเดินชมกันเนาะ ว้าว เท่มาก กับระเบิดเยอะข้างหน้า <laughs> ไม่ไปได้ไหมกับระเบิด <laughs> เดี๋ยวเราเดินตรงนี้เราชมตรงนี้แหละสวยมากเลย ว้าวโอ้ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะเมื่อกี้เดินขึ้นมาจากชายหาดตรงนั้นเนาะเดี๋ยวมากินข้าวริมทะเลนะคะตรงนี้ร้านอาหารตามสั่งร้านข้าวราดแกง เป็นข้าวราดแกงแบบน่าอร่อยมากนะคะ มีไข่ลูกเขยผัดวุ้นเส้น ราดค่ะ อันนี้ผัดผัดอะไรคะอันนี้ อันนี้ผัดอะไรคะ ผัดกะเพราทะเลอันนี้น่าอร่อยอยู่มาอีฟเอาผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราทะเลราดข้าว ได้แล้วนะคะ มื้อนี้เป็นผัดกะเพรารวมทะเลนี่เราอยู่ทะเลเราต้องกินอันนี้ แล้วก็มีแกงแกงเผ็ดนะคะอันนี้น่าอร่อยมากเดี๋ยวชิมก่อน อ๋อแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานไก่หน่อไม้ อร่อย กินข้าวด้วยกันค่ะ พี เอฟ ซี อร่อยมากมีวิวทะเลสวยๆด้วยทางนู้น <laughs> สุดยอดเลยค่ะวิวหลักล้านนะคะวันนี้ อิ่มแล้วค่ะพี่ พี เอฟ ซี อร่อยมากนะคะเดี๋ยวเราเดินทางต่อเนาะไปเดี๋ยวเราจะไปข้ามชายแดนกัน ชู